สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูรถหนึ่งคันนะครับ เป็น Honda Civic ปี เก้าห้า นะครับ หรือที่เรียกกันว่าโฉมเตารีดนั่นเอง คันนี้ก็เป็น Civic สี่ ประตูนะฮะ คันนี้เป็น Rare Item นะทุกคน หลายคนอาจจะถามว่า Rare Item ยังไง มันก็เหมือนกับ Civic โฉม เก้าห้า ทั่วไป คันนี้เป็น Civic ที่ประกอบจากเมืองนอกนะครับ และส่งเข้ามาขายที่เมืองไทย นี่นะครับ ก็ภายนอกอาจจะดูไม่แตกต่างนะครับ แต่จุดสังเกตของเขาเลยก็คือล้อแม็กนะครับ จะเป็นล้อแม็กแบบนี้นะ แล้วก็จะมีหลังคาซันรูฟ ซึ่งหลังคาซันรูฟโฉมนี้เนี่ยก็สามารถเปิดแบบกระดกก็ได้นะครับ หรือเลื่อนเปิดทั้งบานแบบนี้ก็ได้ นี่เป็นไง เก๋มากเลยนะครับสำหรับสมัยนั้น ก็เป็นตัวนำเข้านะครับ ซึ่งตัวขายในบ้านเราอ่ะจะไม่มีนะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษในรหัส อี เอช เก้า นะฮะ คันนี้รายละเอียดภายนอกนะครับ ก็จะเป็นสีเดิมๆนะ จากโรงงานเลย สติกเกอร์ครบทุกจุดนะ มีริ้วรอยบ้างนะครับ จากการใช้งาน แต่คันนี้เป็นรถจากเจ้าของเดียว ซื้อจากป้ายแดงซื้อเงินสดด้วยนะครับ ฉะนั้นในเล่มก็จะระบุชื่อเจ้าของเป็นลำดับที่หนึ่งเลย และหน้า สิบแปด ก็คือใสๆนะครับ เคลียร์ๆเลย คันนี้ ภาษีปี หกเจ็ด มีประกันชั้นสามนะฮะ นี่ล้อแม็กจะเป็นแบบนี้ทั้งสี่วงนะครับ นะครับ โฉมจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ไฟหน้านะครับ จะเป็นโคมพลาสติก โฉมที่จำหน่ายบ้านเราจะเป็นโคมแก้วนะครับ ในสมัยนั้น แต่ถ้าเป็นตัวนำเข้าหรือตัวนอกเนี่ย จะเป็นโคมพลาสติกแบบนี้นะฮะ นี่สวยๆเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกับภายในกัน รถคันนี้วิ่งมาเพียงแค่ สองแสน กิโลนะครับ สองแสน กิโลแท้ๆนะ ไม่มีการกอไมล์ถอดไมล์เปลี่ยนนะทุกคน สองแสน กิโลจริงๆนะครับ รถคันนี้เป็นรถของคุณครูผู้หญิงนะครับ วัยเกษียณแล้วนะฮะ แกซื้อมาตั้งแต่ ยี่สิบแปด ปีที่แล้ว นี่ภายในเป็นไงครับ เบาะเดิมจากโรงงานเลยนะครับ โอ้โห สวยๆนะครับ ปีกไม่มีล้มเลย ที่เห็นนี่คือเป็นเงาแดดนะครับ ไม่ใช่รอยเลอะอะไรนะฮะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาด้วย นี่ เป็นไงครับ ร่องรอยการสึกของคันเร่งเบรกและคลัตช์นะครับ แทบจะไม่มีเลย และรุ่นที่นำเข้ามาเนี่ยจะมีที่พักเท้านะครับ ซึ่งรถสมัยเนี้ยมันมีอยู่แล้วแหละ แต่รถสมัยนั้นอ่ะ อ่า Civic ที่ขายในบ้านเราอ่ะ มันจะไม่มีที่พักเท้ามาแบบนี้นะครับ ในโฉมนี้ แล้วก็มีที่วางแก้วนะครับ อ่า ที่สาวก Honda เขาตามหากัน อ่า วางแก้วกดเด้งแบบนี้นะครับ แล้วก็มีเก๊ะเก็บของกลางนะครับ ที่เท้าแขน ไม่มีแตกหักนะครับทุกคนนะ บานพับยังแข็งแรงดีอยู่ และที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือคันนี้มีฮีตเตอร์นะครับ สามารถใช้งานได้จริงนะ เป็นฮีตเตอร์นะฮะ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานใช้ได้ครบนะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ แต่ไม่ได้พับไฟฟ้านะ อ่านี้ที่เปิดฝาท้าย ฝาถังน้ำมันนะครับ สติกเกอร์บอกลมยางนะครับ ฝั่งนี้อยู่ครบนะฮะ ชัดเจน น็อตไม่เคยแกะนะฮะ นี่ไล่มาให้ดูเลยนะครับ สวยๆเลย อ่ะเดี๋ยวมาดูกับ เบาะนั่งข้างหลังกัน เบาะนั่งข้างหลังเนี่ย ผมพูดได้คำเดียวว่าแทบจะไม่มีคนนั่งเลยนะทุกคน ไงฮะ สวยมาก แผงประตูไม่มีแตกหักเลยนะ อ่า ไม่มีแตกหักเลยทั้งสี่บานเลยนะ อ่า เบลสามารถปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ แบบนี้นะฮะ เบลสามารถปรับขึ้นเลื่อนลงได้ นะฮะ แผงด้านหลังนะครับ แผงลำโพงสวย ไม่มีขาดนะครับ มีไฟเบรกดวงที่สาม เบาะสามารถปรับพับได้นะครับ รุ่นนี้ Civic ในบ้านเราโฉมนั้น เอ่อ โฉมเนี้ยครับ ตอนนั้นอ่ะ ไม่สามารถพับเบาะได้นะครับ แต่ตัวนำเข้าสามารถพับได้ มีไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะมีลำโพงนะครับ สวยงาม ผ้าหลังคาสวยๆนะครับ ไฟเก่งใช้ได้ครบนะฮะ ติดหมดนะฮะ ติดหมด แล้วก็ตัวบังสลูป สามารถใช้ได้นะครับได้ยินเสียงไหมฮะ อ่า บังแดด มีกระจกนะฮะ ทั้งซ้ายและขวา นะครับ ใช้งานได้ดีนะฮะ เนี่ยครับ แผงประตูสวย นะครับ ทั้งหน้าและหลัง เบาะสวยมาก สติกเกอร์หลังเบาะยังอยู่เลยนะทุกคนนี่ ถ้าใครเป็นสาวก Honda แล้วก็ ชื่นชอบกับเบาะตัวนอกเนี่ย เห็นสติกเกอร์แบบนี้คือเป็นอันรู้กันว่าเป็นของนอกแท้ๆนะฮะ นี่สวยมากดูพื้นนะฮะ สวยจริงๆ คันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักเลยนะทุกคน คิ้วจะเป็นคิ้วดำนะฮะ นี่ให้ดูนะฮะ คิ้วขอบกระจก คิ้วหลังคา คิ้วขอบประตู คิ้วขอบกระจกทุกอย่างนะครับ อยู่ในสภาพดีหมด นี่ นะฮะ อยู่ในสภาพดีทุกชิ้นเลย ปิดประตูดัง นะฮะ เส้นสายตรงหมดนะครับ เนี่ยรถผมให้ดูนะฮะ ตั้งแต่คิ้วข้างประตูนะครับ จนถึงขอบล่างของประตูเห็นไหมครับ รอยต่อ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุหนัก มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ แม้จะผ่านเวลามานาน นี่ เดี๋ยวเราไปดูกับ ฝาท้ายกันนะครับ เมื่อเรามาด้านหลังรถนะครับ เราก็จะสังเกตเห็นปลายท่อสแตนเลสนะครับ อันเป็นเอกลักษณ์แบบนี้นะครับ ซึ่งในสมัยนั้นตัวบ้านเราจะไม่มีนะครับ ปลายท่อสแตนเลสแบบนี้ โลโก้ตัวนอกนะครับ Civic แล้วก็ วี ที ไอ อันนี้เป็นโลโก้เดิมนะครับ จากโรงงานนะฮะ โลโก้เดิมนะยังอยู่ครบเลยนะ คันนี้ผมบอกได้คำเดียวว่าสติกเกอร์เดิมจากโรงงานมีครบทุกจุดนะ อ่านี่ผมไล่เลยนะ เปิดฝาท้ายมาแล้ว เนี่ยครับ รถไม่มีชนหนักเลย ฝาท้ายเดิมๆนะครับ น็อตไม่มีแกะ เนี่ยครับ ไล่มาเลย คันนี้ไล่มาเลยนะครับ ไล่มาแฮเห็นไหมครับ เม็ดอาร์ค น็อตไม่เคยขยับนะครับ สวยเดิมทุกจุดจริงๆ นี่ อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูกับหลุมยางอะไหล่ ยางอะไหล่เดิมมีครบนะครับ เครื่องมือจากโรงงานมีครบ แม่แรง นะฮะ นี่ พ่นกันสนิมจากโรงงานมีนะครับ ไม่มีผุ ไม่มีสนิมอะไรเลยนะครับ สวยงามมาก พรมบุพื้น ยังอยู่ครบนะครับ ทั้งซ้ายและขวา เห็นไหมครับ สวยจริงๆนะครับ แผ่นพลาสติก เบ้าไฟหลังก็อยู่ครบนะครับ ทั้งซ้ายและขวา นะฮะ ฝั่งนี้ อ่า นี่ แล้วก็ไฟติดครบนะครับ ไฟติดครบ นี่ สวยจริงๆนะครับ คันนี้ นะฮะ อ่า เดี๋ยวเราปิดฝาท้ายกัน โอเค นี้เดี๋ยวไปดูกับห้องเครื่องกันนะครับ เปิดฝากระโปรงขึ้นมาก็จะเจอกับขุมพลัง วีเทค แบบนี้นะครับ ในรหัส ดี สิบหก วาย หนึ่ง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี แคมเดี่ยวนะ แตกต่างยังไงกับรถบ้านเราในช่วงปีนั้น ถ้าเป็นรถปี เก้าสิบสองถึงเก้าสิบห้า ที่ผลิตในบ้านเราอ่ะ มันจะเป็นเครื่องคาร์บูเรเตอร์นะครับ ในช่วงปีแรกๆที่ผลิต แล้วก็มาปีท้ายๆปี เก้าสิบห้า ก็จะเป็นเครื่องหัวฉีด แต่จะไม่ใช่ระบบ วีเทค นะฮะ หน้าตามันจะไม่ใช่แบบนี้ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ วีเทค แล้วนะฮะ เครื่องไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนเลย รหัสตรงในเล่มนะครับ อันนี้แสงมันมองไม่ค่อยเห็นนะทุกคน คันนี้เครื่องแห้งๆ เกียร์แห้งๆ ไม่มีเยิ้มนะครับ แหลกพวงมาลัยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ดังนะฮะ ไม่รั่ว ไม่ซึมอะไรเลยนะครับ วิ่งทางไกลความร้อนนิ่งนะ นี่เดี๋ยวผมพามาดูสติกเกอร์ห้องเครื่องนะครับ เริ่มตั้งแต่ฝากระโปรงนะครับ จุดที่หนึ่งนะครับ จากโรงงานเห็นไหมฮะ นี่ จุดที่สองนะครับ ตรงนี้ จุดที่สามนะครับ บนหม้อกรอง อ่า กรองอากาศนะครับ ก็ยังอยู่นะฮะ นี่ แผ่นเพลทนะครับ ให้รู้ว่าตัวนี้คือรหัส อี เอส เก้า นะครับ ที่ผลิตจากต่างประเทศ นี่ครับ สติกเกอร์ Honda Motor นะครับ Made in Japan อยู่ตรงนี้ แล้วก็เพจเหล็กที่ผนังห้องเครื่องตรงนี้ ครบทุกจุดนะครับทุกคน นี่ครับ ดูเลยครับ น็อตสวยๆนะครับ ไม่มีขยับเลย ไล่ขึ้นมานะครับ นี่ นี่ครับ ยางขอบฝากระโปรงก็ยังอยู่ครบนะครับ แผ่นบังความร้อนที่สาวก Honda เขาตามหากันก็ยังอยู่นะครับ ไม่ขาดไม่หล่นไปไหน ปุ๊กยึดครบทุกตำแหน่งนะครับคันนี้สวยจริงๆนะฮะทุกคนนี่ ให้ดูเลยนะครับคานหน้าสวยๆเลยนะครับเหล็กยึดกับ กันชนหน้ายังอยู่ครบนะครับ และคันนี้นะครับ ใต้กันชนหน้าเนี่ยตัวนอกเนี่ยมันจะเป็นคานในกันชนอีกทีนึงหรือเป็นกันชนเหล็กนะครับที่เราเรียกกันที่สาวก Honda เขาจะชอบหามาใส่กันนะครับก็จะอยู่ใต้กัน ในกันชนนี้อีกทีนึงถ้าเป็นรถที่ผลิตบ้านเราอ่ะมันจะไม่มีตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นคานเหล็กใหญ่ๆเลยตั้งแต่ตั้งแต่ตำแหน่งเนี้ยครับ ไปจนถึงตำแหน่งนี้นะครับเป็นคานเหล็ก นะเป็นการกันอ่ากันชนเหล็กอีกชั้นหนึ่ง นี่สวยๆเลย เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ จะมีเสียงเตือนนะครับเวลาเราบิดกุญแจแบบนี้และสักพักก็จะดับจากนั้นบิดกุญแจ เสียงเครื่องนิ่งๆเลยนะครับ นิ่งๆเงียบๆนะครับไม่มีสั่นหรือสะท้านเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ มาเรามาดึงก้านวัดน้ำมันเครื่องกัน ไม่มีควันไหลออกมานะฮะ เสียงสายพานเงียบนะครับ คันนี้น้ำไม่ดันนะครับ ควันไม่ไหล อ่าเครื่องยนต์ทุกอย่างนะครับ service มาหมดแล้วนะ ฉะนั้นใครได้คันนี้ไปก็คือเอาไปใช้ยาวๆเลยนะครับไม่มีน้ำมันรั่วซึม แม้แต่จุดเดียวนะครับ แอร์ก็เย็นนะฮะพัดลมทำงานครบทุกจุดความร้อนนิ่ง นะฮะ อ่าคันนี้นะครับ นี่และภาษีไม่ขาดนะครับถึงมีนาปีหน้านะแล้วก็คันนี้มีประกันชั้นสามนะครับ ถึงมีนาคมปีหน้าเช่นกัน อ่าเป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า Civic โฉมประกอบนอกในรหัส อี เอส เก้า ที่ผมนำมาเสนอทุกคนวันนี้ คันนี้ก็เป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับซื้อเงินสดมาฉะนั้นในเล่มลำดับที่หนึ่งก็คือเจ้าของรถเลย นี่นะครับใสๆคลีนๆในราคาที่ผมจะเสนอนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทกับ Civic อี เอส เก้า โฉมประกอบนอกปี เก้าห้า นะครับทุกคน